ฉลองครบรอบ 20 ปีซีรีส์ Tales
俺も信じるよ。
กับภาคใหม่ล่าสุด
自分の答え、仲間 を
Tales of Zestiria เกม RPG สุดมันจากค่าย Bandai Namco Studio ที่ระบบการต่อสู้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แอคชั่นฟรีสไตล์เต็มรูปแบบ
全力でいくぞ。
ผสมผสานต่อคอมโบกับเพื่อนของคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด นอกจากนั้นยังมีระบบ Dodge Counter และ Combo Set เพื่อให้การต่อสู้มันดูเดือดยิ่งขึ้น มี 6 ตัวละครหลักที่มีสไตล์การใช้อาวุธที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นดาบ ทวน หอก ปืนพก เวทมนต์ และแส้ พร้อมโหมดรวมร่างสุดเจ๋ง เพื่อพลิกสถานการณ์ในการต่อสู้ ท่า Special Move ของแต่ละตัวละครและไม้ตายพิเศษไฮยจิ เพื่อการปิดชีพที่งดงาม
舞うは100円、演武電撃波。
ร่วมมือกับเพื่อนของคุณได้ใน Tales of Zestiria วางจำหน่าย 22 มกราคมนี้บน PlayStation 3 เท่านั้น